มนุษย์ทุกที่ทุกยุคในประวัติศาสตร์ ต่างสงสัยว่าเรามาจากที่ไหน เพื่อไขปริศนานี้หลายคนเชื่อว่ามีเพียงศรัทธาเท่านั้นที่จะตอบได้ สัญชาตญาณของมนุษย์เราได้บอกเราว่าเรายังคงต้องตอบคำถามต่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเรา มีอำนาจเหนือเรา หรือเป็นสิ่งที่เราถือกำเนิดขึ้นมา แล้วจะต้องกลับไปสู่ที่นั่น ในทัศนะเกี่ยวกับพระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของเทวนิยม ในส่วนของจิตนิยมที่ให้แนวความคิดเกี่ยวกับพระเจ้านั้น มีลักษณะที่แตกต่างกันตามความเชื่อของแต่ละคน เช่น ตามคติของผู้ที่นับถือคริสตศาสนา ถือว่าพระผู้เป็นเจ้าไม่ใช่วัตถุ ไม่ใช่บุคคล แต่เป็นวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทรงอำนาจ ยิ่งใหญ่ รอบรู้ทุกอย่าง เป็นผู้สร้างโลก กล่าวคือมีลักษณะคล้ายกับจิต นักอภิปรัชญากลุ่มจิตนิยม เชื่อว่ามนุษย์ประกอบไปด้วยกายและจิต จิตเป็นอสสาร ไม่มีตัวตน ไม่มีรูปร่าง เป็นตัวการสำคัญในการทำให้มนุษย์มีความคิด มีความรู้สึก และเป็นตัวบงการให้ร่างกายทำอะไรก็ได้ตามความต้องการของจิต จิตมีสภาพเป็นจริงและเป็นอิสระจากร่างกาย แนวความคิดของเพลโตทางสุนทรียศาสตร์ ก็จะมีพื้นฐานอยู่บนแนวคิดทางอภิปรัชญาและญาณวิทยาด้วย การจะเข้าใจความคิดทางสุนทรียศาสตร์ของเพลโตได้นั้น เราจำเป็นที่จะต้องเข้าใจและมีพื้นฐานความคิดทางอภิปรัชญาของเขาก่อน ทฤษฎีแห่งมโนภาพหรือแบบของเพลโตเนี่ยนับว่าเป็นการค้นพบทางปรัชญาที่สำคัญยิ่งของเพลโต ทฤษฎีนี้เนี่ยเสนอแก่นแท้หรือสาระของสรรพสิ่งต่างจากปฐมธาตุของปรัชญากรีกในสมัยนั้น เพลโตเนี่ยเสนอว่าแก่นแท้ของสรรพสิ่งเป็นมโนภาพที่ไม่กินเนื้อที่ไม่มีรูปร่าง คำสอนของเพลโตได้หักล้างปรัชญาของโซฟิสต์ผู้สอนว่าไม่มีความรู้แท้จริงอันเป็นมาตรฐานสากล เพราะว่าเรารับรู้สิ่งที่เป็นสสารที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ในข้อนี้เพลโตก็แย้งว่า ความรู้ที่สมบูรณ์มีอยู่ เพราะสิ่งที่เรารับรู้ไม่ใช่สสาร แต่เป็นมโนภาพที่เป็นอมตะและไม่เปลี่ยนแปลง มโนภาพคือทฤษฎีแห่งแบบ หรือความคิดรอบยอด ที่มีต่อรูปธรรมและก็นามธรรมทั้งหลาย เช่น คนที่มากมายซึ่งแต่ละคนก็จะมีรูปร่างหน้าตาผิวพรรณแตกต่างกันออกไป แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเขาก็ยังเป็นคนอยู่ ทั้งนี้เนี่ยเพราะว่าแต่ละคนนั้นมีลักษณะร่วมกัน นั่นก็คือความเป็นคน หรือคนเมื่อเกิดมาแล้วเนี่ยก็ต้องเกิดแก่เจ็บตายในที่สุด แต่ว่าความเป็นคนก็ไม่ได้ตายตามไปด้วย ซึ่งความเป็นคนนี้เองเนี่ยเรียกว่าแบบ ทฤษฎีแบบของเพลโตเนี่ยเขามองเนื้อแท้ของโลกและจักรวาลแบ่งออกเป็น2ประเภท 1 คือโลกแห่งแบบ 2 คือโลกแห่งผัสสะ โลกทั้งสองเนี่ยอยู่แยกจากกัน เพลโตอธิบายว่าโลกของแบบหรือโลกของมโนคตินี้เป็นโลกแห่งความจริง โดยโลกของแบบที่เป็นอยู่ แล้วก็เป็นที่รวมของแบบ ซึ่งเป็นแม่แบบของสรรพสิ่งต่างๆที่มีอยู่ในโลกของผัสสะ โลกของแบบที่มีลักษณะเป็นโลกของความคิด หรือที่เราเข้าใจด้วยเหตุผล สำหรับโลกแห่งผัสสะเนี่ยก็คือโลกที่เราอาศัยอยู่เนี่ยแหละ เป็นโลกแห่งการเปลี่ยนแปลง ทุกสิ่งที่อยู่ในโลกแห่งผัสสะเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เป็นธรรมชาติ เป็นคน สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น รวมทั้งการกระทำต่างๆของมนุษย์ อย่างเช่นความซื่อสัตย์ สิ่งนี้ก็คือเป็นสิ่งเฉพาะที่เกิดจากการเลียนแบบ แบบของมันที่มีอยู่ในโลกของแบบ อย่างเช่นคนแต่ละคนในโลกของเราเนี่ยก็คือสิ่งที่เลียนแบบแบบของคน หรือคนสากล หรือความเป็นคน ที่มีอยู่ในโลกของแบบ โดยการเลียนแบบของสิ่งเฉพาะนั้นเนี่ยแม้จะทำได้ในลักษณะที่คล้ายคลึงกับสิ่งสากล แต่ก็ยังห่างไกลจากสิ่งสากล มันจึงมีค่าต่ำกว่าสิ่งสากล ซึ่งเป็นความจริงสูงสุดนั่นเอง โดยทั่วไปคนเราเชื่อว่าการรับรู้ที่เกิดจากประสาทสัมผัสหรือจิตเป็นบ่อเกิดของความรู้ ภาพที่เราเห็น เสียงที่เราได้ยิน เป็นของจริงแท้โดยไม่ต้องสงสัย คำสอนของเพลโตอาจจะสวนทางกับความเชื่อของคนทั่วไปในสมัยกรีกโบราณ เพื่ออธิบายทฤษฎีความรู้ของเพลโตให้แจ่มชัดยิ่งขึ้นเนี่ย เพลโตเขาได้ผูกนิทานชื่อเรื่องถ้ำหรือ The Cave ขึ้นมา นิทานเรื่องนี้เนี่ยมีอยู่ว่าคนหลายคนเนี่ยถูกกักขังอยู่ในถ้ำแห่งหนึ่งตั้งแต่วัยเด็ก พวกเขาถูกบังคับให้นั่งหันหน้าเข้าผนังถ้ำด้านในสุด ซึ่งอยู่ตรงกันข้ามกับปากถ้ำ คนเหล่านั้นเนี่ยนั่งหันหลังให้กับปากถ้ำตลอดเวลา พวกเขาเนี่ยต้องนั่งเป็นรูปปั้น เพราะว่าถูกล่ามโซ่ที่ขาและใส่ขื่อคาที่คอ จึงไม่สามารถแม้จะเหลียวมองเพื่อนนักโทษที่นั่งอยู่ข้างๆได้ พวกเขานั่งประจันหน้าผนังถ้ำเหมือนเป็นผู้ชมที่หันหน้าเข้าจอภาพยนตร์ บริเวณด้านหลังนักโทษเหล่านั้น ก็จะมียกพื้นลาดสูงขึ้นไปจนถึงปากถ้ำที่มีแสงสว่างจากโลกภายนอกสาดเข้ามารำไร ใกล้กับปากถ้ำมีกองไฟลุกโชนอยู่ แสงไฟแผดเผาไปจับที่ผนังถ้ำด้านหน้าของนักโทษ และในบริเวณด้านหลังของนักโทษกับกองไฟ มีคนอีกกลุ่มหนึ่งเดินไปเดินมาขวักไขว่ ในมือของคนเหล่านั้นเนี่ยก็จะมีภาชนะ รูปปั้น และหุ่นจำลองของสัตว์ต่างๆ เงาของคนที่เดินและสิ่งของในมือที่ไปทาบอยู่บนผนังในด้านหน้าของนักโทษทั้งหลาย พวกนักโทษเห็นเพียงเงาผนังถ้ำ แต่ไม่อาจจะเหลียวมองมาดูที่มาของเงาได้ เนื่องจากนักโทษเนี่ยเห็นเงาเหล่านั้นมาตั้งแต่วัยเด็ก พวกเขาจึงไม่ได้คิดว่าภาพที่เห็นเนี่ยเป็นแค่เงา พวกเขาถือว่าสิ่งที่เห็นเนี่ยเป็นจริงในตัวเอง และเมื่อคนที่เดินอยู่ด้านหลังพูดคุยกัน นักโทษก็คิดว่าเป็นเสียงที่เปล่งออกมาจากภาพบนผนังถ้ำ เมื่อนักโทษคนหนึ่งถูกปลดปล่อยจากพันธนาการ เขาสามารถหันกลับไปยังด้านหลัง และมองเห็นกลุ่มคนอันเป็นที่มาของเงาบนผนังถ้ำ เขาประหลาดใจมากที่พบว่าคนเหล่านั้นกับเงาที่ผนังถ้ำเคลื่อนไหวไปมาพร้อมกัน เขาจะสรุปตามความเคยชินว่า สิ่งที่เขาค้นพบใหม่เป็นเพียงภาพลวงตา สิ่งที่ปรากฏอยู่บนผนังถ้ำต่างหากเป็นของจริง แต่ต่อมาเมื่อคนอื่นเนี่ยมาอธิบาย มาชี้แจงให้เข้าใจเนี่ย เขาจึงได้รู้ว่าตัวเองเนี่ยหลงผิดอยู่ตั้งนาน ที่เชื่อว่าเงาบนผนังถ้ำเนี่ยคือของจริง เขาเดินออกจากถ้ำไปสู่โลกภายนอก ได้เห็นคน สัตว์ สิ่งของ และพระอาทิตย์ เขาได้รู้จักโลกดีกว่าแต่ก่อน แล้วหวนนึกถึงเพื่อนนักโทษผู้ยังติดอยู่ในถ้ำ เขาจึงกลับเข้าไปในถ้ำไปหาคนเหล่านั้น แล้วพยายามชี้แจงแก่พวกชาวถ้ำว่า ภาพที่พวกเขากำลังเห็นอยู่บนผนังถ้ำเป็นเพียงเงา ไม่ใช่ของจริงอย่างที่เขาเชื่อกัน แต่ว่าเพื่อนนักโทษก็ไม่ได้ฟังคำพูดของเขา นิทานของเพลโตเรื่องนี้เนี่ยสอนให้เรารู้ว่า คนส่วนมากเนี่ยก็เหมือนกับชาวถ้ำที่นิยมชมชื่นอยู่กับเงา วัสดุสิ่งของที่เราพบเห็นอยู่ในชีวิตประจำวัน เป็นเพียงสิ่งจำลองมาจากของจริงต้นฉบับ สิ่งที่เป็นแม่แบบหรือต้นฉบับนั้นได้แก่ แบบหรือมโนภาพ จากนิทานที่เล่ามา เงามีความเป็นจริงน้อยกว่าของจริงเบื้องหลังนักโทษฉันใด สิ่งเฉพาะที่เราพบเห็นในชีวิตประจำวัน มีความเป็นจริงน้อยกว่าแบบหรือมโนภาพฉันนั้น จริงๆ แล้วใช่ว่าเพลโตจะปฏิเสธศิลปะเสียโดยทั้งหมด แต่จากการที่เขาเห็นว่าศิลปะเป็นสิ่งที่มีผลต่อลักษณะนิสัยและพฤติกรรมของมนุษย์ และสามารถส่งผลต่อสังคมได้ในทางบวกและทางลบ โดยผลในทางบวกก็คือ ช่วยให้มนุษย์มีความสุข มีความเพลิดเพลิน จิตใจมีคุณธรรม และทำในสิ่งที่ดี ส่วนผลในทางลบก็คือทำให้มนุษย์เนี่ยขาดเหตุผล และก็ตกเป็นทาสของอารมณ์ เกิดการเลียนแบบพฤติกรรมที่ไม่ดีของตัวละคร ซึ่งจะทำลายความสงบเรียบร้อยของสังคม และด้วยเหตุผลทางด้านลบที่อาจจะเกิดขึ้นได้นี้เอง เพลโตจึงมองว่าเป็นสิ่งที่อันตรายและก็มีพิษภัย และจะต้องให้มีการควบคุมโดยบ้านเมือง โดยผู้ที่มีความรู้หรือราชาปราชญ์ที่จะต้องดูแลและอนุญาตให้มีเฉพาะศิลปะที่ดี โดยศิลปะที่ดีในที่นี้คือ ศิลปะที่สร้างทัศนคติและลักษณะนิสัยที่ถูกต้อง ดีงาม เป็นศิลปะที่ให้ความเพลิดเพลินที่บริสุทธิ์ ไม่เป็นอันตรายต่อสภาพจิตใจ และเป็นประโยชน์ต่อสังคมเท่านั้น ตามทัศนะของเพลโต ศิลปะจะต้องเป็นไปเพื่อสร้างและส่งเสริมศีลธรรมอันดีงาม คือทำให้คนมีความสมดุล สามารถประคองตนในสังคมได้อย่างเหมาะสม และสามารถดำรงอยู่ในสังคมได้อย่างสง่างาม แต่ปัญหาก็คือจะทำอย่างไรให้ศิลปินมีจิตสำนึกที่ดี และมีความรับผิดชอบต่อสังคม โดยสร้างแต่ศิลปะที่ดี สรุปได้ว่าเพลโตนั้น ศิลปะเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ดีหรือมีคุณค่าในตัวเอง แต่คุณค่าของศิลปะนั้นอยู่ที่การสามารถทำให้คนในสังคมเป็นคนดีมีศีลธรรม แต่ปัญหาก็คือจะทำอย่างไรให้ศิลปินมีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อสังคม โดยสร้างแต่ศิลปะที่ดี สรุปได้ว่าสำหรับเพลโตนั้น ศิลปะไม่ใช่สิ่งที่ดีหรือมีคุณค่าในตัวเอง แต่คุณค่าของศิลปะนั้นอยู่ที่การสามารถทำให้คนในสังคมเป็นคนดีมีศีลธรรม และมาตรการที่เพลโตใช้ในการตัดสินศิลปะนั้นไม่ใช่มาตรการที่เป็นเรื่องของความงาม หากแต่ว่าเป็นมาตรการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความจริง ศีลธรรม การศึกษา และการเมือง ศิลปะตามแนวความคิดของเพลโตจึงไม่ใช่ศิลปะเพื่อศิลปะ แต่เป็นศิลปะเพื่อสังคม สำหรับอริสโตเติลแล้วเนี่ย ศิลปะไม่ว่าจะเป็นแบบชนิดใดก็ตาม ก็เป็นเรื่องของความรู้ เป็นเรื่องของการเปิดเผยความจริงให้ปรากฏ และเป็นการช่วยให้เราเข้าถึงความจริงของศิลปะ จึงเป็นสิ่งที่มีสถานะทางความรู้สึกที่ได้รับความสำคัญและได้รับการยกย่องในมุมมองของอริสโตเติล ศิลปะเป็นสิ่งที่ดีและก็มีคุณค่า ศิลปะเป็นสิ่งที่ให้ทั้งความรู้ ความสุข ความเพลิดเพลิน อีกทั้งยังเป็นสิ่งที่มีผลดีทางจิตวิทยา ในการช่วยปลดเปลื้องอารมณ์ ทำให้เกิดการผ่อนคลาย และยังช่วยชำระจิตใจให้บริสุทธิ์ ทำให้จิตใจสงบได้ สำหรับอริสโตเติลแล้วเนี่ย ศิลปะเป็นสิ่งที่มีคุณค่าในตัวเอง การตัดสินศิลปะจึงต้องไม่ใช้มาตรการอื่นที่ไม่ใช่เรื่องของศิลปะ เช่น ศีลธรรม ศาสนา การเมือง แต่จะต้องตัดสินด้วยมาตรการทางความงาม ซึ่งเป็นแนวคิดแบบที่เรียกว่าศิลปะเพื่อศิลปะนั่นเอง กล่าวโดยสรุปนะครับ จิตนิยมเนี่ยก็คือลัทธิที่ถือว่าความจริงแท้เนี่ยหรือความจริงสูงสุดเป็นจิตหรืออสสาร ซึ่งมีอยู่อย่างเป็นนิรันดรไม่มีการเปลี่ยนแปลง เมื่อแยกลักษณะของจิตนิยมออกจะพิจารณาได้ดังต่อไปนี้ ชาวจิตนิยมเชื่อว่าจิตเป็นความแท้จริงเพียงสิ่งเดียว สสารเป็นเพียงปรากฏการณ์ของจิตเท่านั้น ชาวจิตนิยมเชื่อเรื่องพระเจ้า ความเป็นอมตะของวิญญาณ พระเจ้าสร้างและบันดาลความเป็นไป ตลอดถึงความสิ้นสุดของสรรพสิ่ง ชาวจิตนิยมถือว่าคุณค่าเป็นสิ่งที่มีอยู่จริง เช่น ความดี ความงาม ความถูก ความผิด เป็นต้น จะต้องมีอยู่จริง ไม่ใช่สิ่งที่สมมุติขึ้น ไม่ใช่ขึ้นอยู่กับความพอใจของผู้ตัดสิน อสสารหรือจิตมีลักษณะเป็นนิรันดร ภาษาอังกฤษเรียกว่า eternal และไม่มีการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าโลกของสสารจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรก็ตาม เพราะว่าจิตมีลักษณะสมบูรณ์